สวัสดีค่ะสาวๆ เมื่อพูดถึงเหล่าเซเลบ คนดัง เรามักจะเห็นแต่ภาพลักษณ์ดีเลิศ ใบหน้ายิ้มแย้ม เป็นมิตร ความสามารถที่โดดเด่น และเป็นที่รักของแฟนคลับจำนวนมาก ในทางกลับกันก็ยังมีเซเลบคนดังที่มีพฤติกรรมไม่น่ารัก จนหลายคนไม่อยากทำงานด้วยเหมือนกัน จะมีใครและเป็นเพราะอะไรบ้างนั้น บอกเลยว่าอาจมีอึ้งได้ค่ะ เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ เห็นสาวสวยมีอารมณ์ขัน ยิ้มเก่ง เข้าถึงง่ายตามรายการหรืองานต่างๆ แต่ตัวจริงหลายคนอาจจะคิดว่านางหยิ่ง เพราะนักแสดงสาวไม่ชอบถ่ายรูปกับแฟนๆ แม้จะร้องขอแค่ไหนก็ตาม อย่างครั้งหนึ่งในวันที่ภาพยนตร์ The Hunger Games ฉายรอบปฐมทัศน์ เจนนิเฟอร์ถูกกลุ่มคนมากมายเข้าหาเพื่อถ่ายรูปและขอลายเซ็น ทุกอย่างวุ่นวายมาก จนทางสตาฟต้องโทรเรียกตำรวจ ขณะที่เธอเองก็ต้องหนีลงลิฟต์ขนของทั้งน้ำตา แถมครั้งหนึ่งเธอเคยบอกด้วยว่าแฟนๆอาจจะรู้สึกว่าสนิทเพราะเห็นตามสื่อบ่อยๆ แต่เจ้าตัวไม่รู้จักด้วยนี่นา ไม่แปลกที่เธอจะมี reaction เหมือนหยิ่ง ไม่สนใจ แม้จะเป็นคนดังก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวเหมือนคนธรรมดาทั่วไปเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเจอก็อย่าลืมถอยห่างเธอหน่อยแล้วกันนะคะ คริส บราวน์ ศิลปินมากความสามารถคริส บราวน์ผู้มีประเด็นมาให้แฟนเพลงลุ้นระทึกกับพฤติกรรมสุดห้าวอยู่เรื่อยๆ อย่างครั้งหนึ่งที่สตูดิโอ Good Morning America คริสได้เข้าร่วมรายการเพื่อโปรโมทอัลบั้มใหม่ของเขา แต่สงสัยต่อมเผือกของพิธีกรคงทำงานผิดเวลาไปหน่อย ถึงได้ถามคำถามซ้ำๆเกี่ยวกับอดีตแฟนสาวริฮันน่า โดยตอนแรกเขาก็ตอบปกติ และพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยไปที่อัลบั้มใหม่ของเขาแทน แต่หลังจบการสัมภาษณ์ เขาก็เดินเข้าไปในห้องแต่งตัว และซัดหน้าต่างซะหลายที จนเศษกระจกตกลงไปที่ถนนด้านล่าง ทำเอาหลายคนช็อกกับเหตุการณ์นี้ไปตามๆกัน ไม่คิดว่าจะเกรี้ยวกราดได้ขนาดนี้ จากนั้นเจ้าตัวก็ออกไปที่สตูดิโอด้วยอารมณ์คุกรุ่น ว่าแต่เล่นพังข้าวของสักขนาดนั้น พิธีกรรายการไหนจะกล้าเชิญไปออกรายการอีกไหมเนี่ย มารายแครี ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้ มารายแครี ดีว่าสาวเจ้าของเพลงฮิตผู้มาพร้อมกับความเป๊ะปังอลังการในทุกเรื่อง เพราะเจ้าตัวนั้นเยอะมาก อย่างแรกเลยก็คือ จะไม่เผชิญกับแสงไฟนีออนโดยไม่มีแว่นตา เข้าสายเสมอเป็นชั่วโมงชั่วโมง เวลาไปสัมภาษณ์หรือออกงานก็จะให้ทีมงานจองห้องสวีทสุดหรู เพียงแค่อยากได้ตู้เสื้อผ้าที่เป็นส่วนตัวกว่า ยังไม่จบแค่นั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งนางยังแหกกฎการเล่นโบว์ด้วยการใส่รองเท้าส้นสูงแทนที่จะเป็นแบบอื่นที่เหมาะสมเพื่อความเป๊ะปัง แต่ที่พีคสุดจนเราต้องอึ้งเลยก็คือ ทุบชุดน้ำชาทิ้ง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครสามารถใช้มันต่อจากเธอได้ โอ้ยแม่ อะไรจะขนาดนั้น คาดว่าทีมงานที่ร่วมงานด้วยคงปวดหัวน่าดู เบียนเซ่ นักร้องซุปตาเสียงทรงพลังและตัวแม่สุดแซ่บของวงการ พูดไปใครจะเชื่อว่าแม่นางคือหนึ่งในเซเลบที่ดีไซเนอร์ปฏิเสธที่จะช่วยแต่งชุด costume ให้ เพราะในตอนที่เธอได้รับรางวัล CFDA Fashion Awards บียอนเซ่ได้บอกว่าแบรนด์ดังระดับ high-end ไม่ชอบแต่งตัวให้สาวผิวสี เลยทำให้สมัยตอนที่อยู่วง Destiny Child คุณแม่จึงต้องมาออกแบบให้ งานนี้ทำเอาบรรดาดีไซเนอร์ที่ได้ฟังรู้สึกแสบๆคันๆกันทั่วหน้า แต่นั่นยังไม่เท่าไหร่ ความเยอะของแม่ก็ขึ้นชื่อ ได้ข่าวว่าต้องใช้หลอดดูดน้ำอันละ 18,600 บาท น้ำดื่มต้องเป็น alkaline เสิร์ฟที่อุณหภูมิ 21 องศาเป๊ะๆ ทีมงานแต่งกายด้วยเสื้อผ้าฝ้าย 100% รวมไปถึงห้องแต่งตัวที่จะต้องทาสีใหม่พร้อมโถสุขภัณฑ์ใหม่เอี่ยมด้วย แม่ก็คือแม่จริงๆ ขอปาดเหงื่อแทนสตาฟล่วงหน้าเลย ไชอาเลอบัฟ พระเอกหนุ่มจาก Transformers ก็มีวีรกรรมชวนอึ้งมากมายในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อย่างครั้งหนึ่งที่เขาโชว์ความเป็นศิลปิน ก็ดันถูกจับได้ว่าเลียนแบบนิยายภาพของแดเนียลโคเวส ซึ่งในตอนแรกเขาได้ขอโทษและยอมรับในความผิด แต่ต่อมาเขาก็เปลี่ยนใจ และยืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นผลงานศิลปะการแสดงเฉยๆ เรื่องแสบๆของเขายังไม่หมดแค่นั้น ตอนที่เขาเข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์เบอร์ลินเมื่อปี 2014 ก็ทำเอาสื่อและคนอื่นช็อก cinema เนื่องจากใช้กระดาษคลุมศีรษะ พร้อมกับข้อความว่าฉันไม่ใช่คนดังอีกต่อไป เชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยไม่แพ้กัน ว่าจะทำเอาฮาหรือประชดชีวิตกันแน่ ถึงได้เอามาคลุมหัวเนี่ย จัสติน บีเบอร์ ศิลปินหนุ่มหล่อขวัญใจสาวๆทั่วโลกจัสติน บีเบอร์ แรกเริ่มเดิมทีเขามีชื่อเสียงในทางที่ดีมาก แต่ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อเขาเปรียบเทียบตัวเองกับ The Beatles Tupac และ Michael Jackson ใน Vanity Fair ปี 2011 ทำเอานักข่าวมองบนกันเลยทีเดียว ยังไม่พอ อาจเป็นเพราะอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อและคึกคะนองทำให้ป๊อปสตาร์ที่ใสสะอาดเริ่มเป็นข่าวมากขึ้น ตั้งแต่ถูกกล่าวหาว่าไปปาไข่ใส่ในบ้านของเพื่อนบ้าน ถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับ ปัสสาวะในที่สาธารณะ รวมไปถึงเลิกเล่นคอนเสิร์ตเอาดื้อหากอารมณ์ไม่ดีด้วย ตอนนั้นจัสตินยังเด็กอาจจะเผลอพลั้งไปบ้างเป็นธรรมดา แต่ตอนนี้เขาได้โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว และได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นจากอดีตที่ผ่านมา คานเยเวส ทางด้านแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังคานเยเวส ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ดูเหมือนเจ้าตัวจะกลายเป็นกระแสให้พูดถึงอยู่เรื่อยๆ ทั้งการร้องเพลง เจ้าพ่อแฟชั่น หรือแม้กระทั่งเรื่องอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง นอกจากนี้ คานเยก็ยังเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก ถึงขั้นเปรียบเทียบตัวเองกับสตีฟ จ็อบส์และวอลต์ ดิสนีย์ ไหนจะคำพูดบนทวิตเตอร์ต่างๆนานา พีคสุดคือกล้ายืมเงินของพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กแบบไม่อายเลยจ้า ส่วนอีกเรื่องที่โลกต้องจำนั้น เกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนปี 2016 เจ้าตัวได้พูดจาโผงผางเกี่ยวกับเจซีและบิยอนเซ่ในงานคอนเสิร์ต ก่อนจะเดินลงจากเวทีไป และแน่นอนว่าเล่นเผากันแบบไม่เกรงใจแบบนี้ จึงเกิดความบาดหมางได้ไม่ยาก นี่ขนาดเพื่อนสนิทกันยังทำได้ สตาฟและคนอื่นๆที่ไม่รู้จักจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย เออ ปวดหัวแทน เมแกน ฟ็อกซ์ ใครจะเชื่อว่านักแสดงและนางแบบสาวที่โด่งดังสุดๆในบทบาทแฟนสาวของแซมวิสวิกกี้ในภาพยนตร์ Transformers อย่างเมแกน ฟ็อกซ์จะเป็นหนึ่งในดาราที่หลายคนบ่นว่าทำงานด้วยยากสุดๆ อย่างที่มัน mass เลย ก็เห็นจะเป็นเรื่องบาดหมางกับผู้กำกับไมเคิลเบย์โดยหาว่าเขาเป็นพวกจอมบงการ ไม่เพียงเท่านั้น ทีมงานยังเมาด้วยว่าซุปตาสาวมักจะมาสายและไม่ค่อยมาโชว์ตัวในงานอีเวนต์ของภาพยนตร์ รวมไปถึงการบ่นชุดใหญ่ไฟกระพริบเมื่อการถ่ายทำถูกยกเลิกในนาทีสุดท้ายที่อียิปต์ โห ได้ยินแล้วถึงกับกุมขมับเลยทีเดียว จะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ เอาเป็นว่าเราคอยติดตามผลงานการแสดง และเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆดีกว่านะคะ คิมคาร์เดเชียน เซเลบสาวสวยและรวยมากคนนี้ เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเนียบและเป๊ะได้โลก จะออกไปไหนทีก็ต้องพิถีพิถันในการเลือกเสื้อผ้าสุดๆ ก่อนจะออกจากบ้านในวันธรรมดา เธอจะเลือกเสื้อผ้ามากมายอย่างน้อย 5-6 ชุด และหยิบเพิ่มมาจากตู้ขนาดใหญ่ แต่หลังจากพอเลือกได้ ก็จะทิ้งที่เหลือกองไว้บนพื้น และให้ผู้ช่วยคอยเก็บทั้งหมดเข้าที่เดิม หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ พนักงานไม่ได้ทำตามมาตรฐานของนาง จึงหยิบเสื้อสเวตเตอร์ออกจากการกองที่พับไว้ทำให้ที่เหลือยุ่งเหยิงไปหมด และบางครั้งก็ให้ผู้ช่วยอยู่จนดึกเพื่อจัดระเบียบตู้เสื้อผ้าด้วย เยอะขนาดนี้แอบเห็นใจผู้ช่วยอยู่เหมือนกันนะคะ จริงหรือไม่จริงไม่รู้เนอะ เอาเป็นว่าตามเผือกอยู่ห่างๆดีกว่าจ้า เซเลนาโกเมส ทางด้านนักร้องสาวสวยคนดัง ก็โดนผู้ไม่หวังดีออกมาพูดถึงเธอในเรื่องแซ่บๆ ชวนคนหูผึ่งอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ โดยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการทัวร์ครั้งหนึ่ง มีคนมาเปิดเผยว่าเซเลน่าได้ทิ้งสิ่งสกปรกต่างๆ คราบเครื่องสำอางเลอะเปรอะเปื้อน ทิ้งห่ออาหารและเครื่องดื่มที่ยังกินไม่หมดไว้ทุกที่ แต่ที่แย่กว่านั้นคือ เธอทิ้งเสื้อผ้าใช้แล้วไว้บนพื้นเต็มไปหมด เหตุการณ์นี้จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ เราก็ทำได้แค่เผือกอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆทางนี้แหละจ้า ก็วงในเขาเล่าสู่กันฟังกันเนอะ ฟังหูไว้หูแล้วกันค่ะสาวๆ คริสเตน สจวต จากบทบาทเบลล่าสาวสวยขวัญใจพ่อแวมไพร์สุดหล่อในแวมไพร์ทไวไลท์ทำให้คริสเตน สจวตเป็นหนึ่งในขวัญใจของใครหลายคน แต่ก็ใช่ว่านางจะหวานเป็นอย่างเดียว โมเมนต์แซ่บๆโลกตะลึงก็มี อย่างในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ที่มีกฎว่าต้องแต่งกายสุภาพ ซึ่งงานนี้แม่ก็โชว์ของ โดยการถอดรองเท้าส้นสูงออก แล้วลุยเท้าเปล่าย่ำพรมแดงไปเลยจ้า ทำเอานักข่าวตากล้องอ้าปากค้างมึนงงไปตามๆกัน แถมเรียกแสงแฟลชได้ล้นหลามกว่าเดิมอีก แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งช็อกนะจ๊ะ เพราะตอนเข้างานมาเธอก็มาแบบสวยสง่า ลูกสาวสวยแบบจัดเต็มชนิดที่ว่ามงต้องลง และโพสท่าให้ตากล้องจับภาพกันมันๆบนรองเท้าส้นสูงนี่แหละ แต่พอถึงตรงบันไดเธอถึงค่อยถอดออกค่ะ รัสเซลโค นักแสดงเจ้าบทบาทตัวพ่อคนนี้ ขึ้นชื่อลือชานักในเรื่องอารมณ์แปรปรวนเช่นเดียวกับทักษะการแสดง ย้อนกลับไปในปี 2005 มีข่าววงในเล่าว่าเขาได้ปาโทรศัพท์ใส่พนักงานในโรงแรมนิวยอร์ก เนื่องจากโกรธที่โทรศัพท์เสีย แต่ตัวแทนของเขาอ้างว่ารัสเซลปาใส่กำแพงต่างหาก แต่เหตุการณ์ชวนช็อกยังไม่หมดเพียงเท่านี้จ้า เพราะในปี 2015 ขณะที่เขาร้องเพลงในรายการทอล์กโชว์ของไรอันโอเนล ซึ่งตอนนั้นคนดูไม่สามารถปรบมือตามจังหวะได้ เจ้าตัวก็เลยบอกว่าถ้าปรบมือไม่ได้ก็เงียบไปซะ ว้าว แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะคะคุณผู้ชาย แต่จะเป็นแบบทีเล่นทีจริงหรือซีเรียสแค่ไหน คงต้องใช้วิจารณญาณกันนะจ๊ะสาวๆ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ